ระหว่างรอข้าวนะครับผมก็เดี๋ยวขอเดินไปตรวจสภาพรถนิดนึง เพราะว่าถ้าจังหวะรถอยู่ที่สว่างๆก็อยากจะดูชัดๆนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะการรถคู่ใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อเราก็ไปดูว่ามีพวกตะปงตะปู แล้วก็เรื่องของชุดสีน็อตนะฮะมีอะไรคลายตัวไหมแหน่มีโลโก้ด้วยนะตัวนี้ก็ทั่วๆไปนะดูการมัดสิ่งของว่ามีอะไรคลายตัวจะหลุดจะอะไรไหมนะ ล้อหน้าล้อหลัง น็อตเนิร์ดนะฮะผมเช็คไประดับ ของพวกน้ำนะฮะน้ำหล่อเย็น สิ่งที่ผูกมัดไว้ข้างหลังดูซ้ายขวา เพราะว่านี้จากประสบการณ์จริงในการเดินทางนะผมเคยเจอจุดที่มันกำลังจะหลุดนะแต่ว่าเพราะว่าการตรวจแบบนี้เป็นปกตินิสัยนะมันก็ทำให้เห็นก่อนแล้วก็แก้ไขได้ทันนะฮะอันนี้เป็นการเช็คในระดับสายตานะฮะเท่าที่พอจะดูได้นะจุดที่เราไม่เห็นจริงๆมีอะไรก็ต้องใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับในการเดินทางก็ขอให้สายเดินทางนะครับมีความสุขแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ